สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้คุณอยู่ในรายการหมากเด็ดแต้มเซียนครับและวันนี้ครับผมได้มีแขกรับเชิญสุดพิเศษครับขอเชิญพบกับ ก็บอกไปที่เป็นใคร เป็นใครอะเราอะเป็นเป็นใครเป็นใคร
โอ้พี่
ถามก่อนถามก่อน
ผม ทัพฟ้าครับผม
ลืมลืมชื่อตัวเองใช่ไหม
ลืมชื่อตัวเองครับ
ลืมชื่อตัวเอง หลายคนนะครับที่เคยดูไลฟ์สดของช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะน่าจะเห็นนะทัพฟ้า
ครับ
ได้เล่นหมากรุกออนไลน์บ่อยช่วงนี้ก็เป็นแชมป์
แชมป์มาสองรายการครับผม
แชมป์หมากอะไร
เป็นหมากรุกไทยครับ
อ๋อหมากรุกใช่ไหมทุกๆวันนี้คือก็ยังเล่นหมากรุกอยู่
ยังเล่นครับผม
แล้วและไอ้ที่ไปแข่งหมากรุกสากลนี่คือก็มีผลงานด้วย
มีผลงานครับผม
อ๋อโอเค
อ่าแต่ว่าช่วงหลังมาก็ไม่ค่อยได้แข่งนะครับสากล
อ๋อวันนี้เรามาเจอกันครับกับในรายการหมากเด็ดแต้มเซียนนะวันนี้เกมที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยเป็นเกมที่ทัพฟ้าได้เล่นเอาไว้เนาะ
ใช่ครับเป็นเกมออนไลน์นะครับ
ในอ๋อเกมออนไลน์เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับในเกมนี้เนี่ยทัพฟ้าเดินเป็นหมากสีขาวเนาะ ในตาเดินแรกเนี่ยทัพฟ้าเดินอะไรฮะ
ผมก็เปิดเปิดเบี้ยขึ้นไปเลยครับในรูปลักษณะเจาะจงนะครับเป็นม้าโยงขวาครับ
ทำไมต้องเปิดตำแหน่งนี้ขึ้นมา
เพราะว่าโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมเอ่อเป็นเมนม้าโยงขวาอยู่แล้วครับก็จะรู้ไอไอเดียในการเล่นม้าโยงขวามากครับก็เลยเลือกที่จะเล่นม้าโยงขวาเลยเจาะจงไปเลย
โดยปกติ อืม อ๋อเจาะจงเช่นเช่นว่าถ้าเขาไปเดินม้าอย่างอื่นนี่ก็คือว่าคือตรงนี้มันเป็นการเปิด opening ของสีขาวที่มันครอบคลุม
ใช่ครับ
ในการเปิดม้ายงขวาซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับแล้วฝ่ายตรงข้ามอะฮะ
อ่าเขาก็รับด้วยเบี้ยนะครับ
อืมครับ
อืม ซึ่งผมก็เปิดเป็นไม้ยงขวาอย่างชัดเจนนะครับ
โอเคครับ
ซึ่งการเดินลักษณะเบี้ยคู่ตรงนี้เนี่ยก็คือจะขู่ทิ่มสูงหน้าโคนตานี้ด้วยนะครับ
อ่า อ๋อเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ฝ่ายตรงข้ามเขาเปิดม้าขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็ต้องเปิดลักษณะมาขึ้นมาอย่างเดียว
อ่ะ เปิดอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อมา ป้องกันเบี้ยสูงถูกไหม
ใช่ ถูกต้องครับ
จากนั้นครับตาเดินที่สาม
อ่าผมก็ไปไม่ปกติ
อ๋อแล้วแล้วประเด็นก็คือยกม้าขึ้นไปก็ได้ใช่ไหมได้เหมือนกัน
เอ่อยกได้ครับแต่ผมว่าถ้าเกิดยกม้าเนี่ยมันก็จะเป็นอีกท่อนแยกหนึ่งครับก็คือบางทีแดงอาจจะเล่นแต้มนี้นะครับ
เขากินอ๋อโอเค
พอเรากินกลับเนี่ยอาจจะมียกม้ามาจับแต้มนี้
อืม
ซึ่งผมไม่ชอบเท่าไหร่ครับโดย
ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้อะเนาะแต่ว่ามันก็เอาแบบตามแผนที่เตรียมไว้ดีกว่าถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
มายกกลับไป อีเบี้ยสกัดอยู่ก็เลยเลือกที่จะเดินเม็ดเอาไว้ก่อนอ๋อนี่เลยเป็นเหตุผลหรือเปล่าที่นักหมากรุกส่วนใหญ่เวลาเป็นพวกเมนม้ายงขวาก็จะประมาณเปิดเม็ดขึ้นมาก่อนอะไรพวกเนี้ยฮะ
ใช่ครับแต่บางบางบางคนที่เขาชอบแบบอีกแบบรูปเมื่อกี้ก็ก็เล่นได้เหมือนกันครับ
อืมก็เล่นได้เหมือนกันใช่ไหมแล้วตาเดินถัดมาครับฝ่ายตรงข้ามเขาเดินเดินโคนเนาะ
อ่ะ เขาก็เล่นโคนขึ้น
แล้วทัพฟ้าก็เดิน
ขึ้นมาเป็นม้าทางขวาเลยครับ
ม้าเป็นม้าโยงขวาเนาะ
ทีนี้เนี่ยสีแดงเลือกเล่นเป็นม้าเทียมทีนี้เราชัดเจนเลยว่าสีแดงเนี่ยเปิดเป็นม้าเทียมแน่นอนผมก็ไม่สนใจผมก็ขึ้นไปเป็น
ขึ้นเม็ดไปเลยนะฮะ
อ่าเป็นม้าโยงขวาของผม
เขาก็เดินเดินเม็ดขึ้นมา
อ่าเดินเปิดเม็ด
เดินเม็ดเพื่อแบบขึ้นแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นรูปหมากม้าเทียมเขาเนาะ
ใช่ครับ ครับผมก็ขึ้นปกติ
อ่า แล้ว แล้วระหว่างโคนผูกกับโคนเทียมเนี่ย ถ้าเราเจอเคส เคสตรงนี้ที่เรากำลังดูอยู่เนี่ย
ครับ
การเปิดเป็นโคนผูกเนี่ย มัน มันดีกว่าเหรอ หรือว่าเรามี มันมีแนวคิดยังไงบ้าง
ก็อย่างลักษณะนี้คือเราเจอม้าเทียมนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งเอ่อบางทีเนี่ยการที่เราเล่นโคนโคนขึ้นตานี้นะครับเนี่ยบางที
โคนเทียมอ่า
อ่าคนเทียมนะครับก็จะลักษณะเปิดไปทางนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เล่นได้ครับแต่ว่าผมเล่นแต้มนี้เพราะว่าอนาคตเนี่ยโคนตัวนี้เนี่ยมันจะไปอยู่แทนครับมันจะได้ไม่ซ้ำรอยกัน
อ๋อ
อืม
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปทับรอยกันเนาะ
ใช่ครับแล้วเป็นขึ้นหมากที่เหนียวแน่นด้วยครับ
หมากที่เหนียวแน่น
ครับผม
ต้องใช้เชือกไหม
ต้องใช้เชือกด้วยครับไม่ใช่ครับผมหมากรุกครับ
<chuckles> อ่า จากนั้นเขาเดิน
อ่า
เรือ
อ่า
เรือมาเนาะ สาเหตุที่เขาเดินเรือมาตรงนี้เนี่ย จากประสบการณ์เพราะอะไร
จากประสบการณ์ที่ลงแข่งขันบ่อยนะครับก็คือจะเป็นรูปม้าเทียมแล้วก็จะเป็นการเดินโคนแล้วก็ตีเบี้ยคู่ริมนะครับ
อืม อืม
ซึ่งเราก็รู้รู้แผนเลยชัดเจน
รู้รู้แผนเลย มันทำให้น้องทัพฟ้าเนี่ยก็เลือก
ก็
เลือกที่จะเปิดโคนขึ้นมาเลยเนาะ
ครับผม
เพื่อเอามายืนตำแหน่ง
ใช่ครับที่บอกไว้เมื่อกี้ครับผม
ให้เร็วที่สุด แล้วระหว่างเปิดโคนกับเปิดม้าเนี่ย เราควรทำอันไหนก่อน
ผมว่าควรจะเป็นโคนก่อนครับเพราะว่าเผื่อบางทีเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงรูปหมากได้เป็นบางทีเราเป็นเปิดเป็นม้า
เป็นม้ามังกร
ม้ามังกรก็ได้
อ่า
อ่าเลยเลือกที่จะเล่นโคน
อันนี้ อันนี้คือมาฟังความคิดเห็นของมือระดับประเทศชัดเจนเลยนะ ว่าทำไมเขาถึงเปิดตรงนี้นะฮะ
ครับ
หลังจากนั้นนะครับ สีแดงเปิดโคนใช่ไหม
สีแดงเดินโคนขึ้นมานะครับ อ่าแต้มนี้ผมว่าแดงนี่จะรู้สึกว่าขึ้นตัวหมากช้าไปหน่อยนะครับก็คือทำให้สีขาวเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ในกลางกระดานได้ไวขึ้นนะครับอันที่หนึ่ง
อืม อ่า เดินดูเชิงก่อนทีนึง
อ่า
แล้วหลังจากนั้นเขาก็เดินโคน
อ่าเคาน์เตอร์มาเป็นโคนนะครับอ่าทีนี้เราไปได้แล้วครับ
แล้ว อ๋อ แล้วก็ไปเลยใช่ไหม
ต้องไป
คือ คือเท่าที่จับสังเกตก็คือว่า คือรอโคนเข้ามาก่อนหรือเปล่า แล้วก็ค่อยตีขึ้นไป
รอคนเข้ามาก่อนใช่ครับเพราะว่ายังไงรูปนี้คือแดงไม่มีตัวเดินแล้วครับแดงน่าจะต้องเหลือโคนตัวเดียวแล้วครับ
อืม โอเคครับ แล้วหลังจากนั้นแดงก็ไม่รอช้าปูเบี้ยคู่ขึ้นมาทันทีนะ
อ่า ครับ
หลังจากปูเบี้ยคู่ขึ้นมาเสร็จนะ ใช้ยุทธวิธีการกินเลย
กินเลยครับ ใช่ครับ
ตรงจุดนี้มันมี
มีทั้งโคนทั้งเบี้ยนะครับ
เหตุผลยังไง ไม่ไม่จุดที่เราทำไมเราถึงต้องกิน เราก็ปล่อยเฉยๆได้ไหม
ถ้าถ้าเราปล่อยเฉยๆนะครับถ้าเราไม่กินเลยอย่างเช่นลักษณะเราเดินโคนขึ้นไปอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่
อ่าสีแดงก็จะได้เบี้ยสูงหน้าหมาตรงนี้นะครับ
อืม
ถ้าทำให้หมากเราติดอ่าสมมุติว่าเราไม่กินกลับเราเล่นลักษณะม้าโยนไปข้าง
ครับ
สีแดงก็จะได้แท่นหมากนะครับก็คือจะเดินพรตานี้
เดินเบี้ยเดินเบี้ยเดินเบี้ย <chuckles>
อ่าเดินเบี้ยนะครับขอโทษทีนะครับ <laughs> อ่าพอพอเราทิ่มสูงเนี่ยก็จะเป็นโคนยึดแต้มนี้นะครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้มันคือเป็นลายการเดินของสีแดงเลยนะถ้าเกิดว่าเราพลาดไปนิดนึงก็คือ
ใช่ครับเพราะว่าแบบเป็นการเดาเดาแผนของสีแดงล่วงหน้าในอนาคตครับ
โดนมาเป็นชุดเลย ครับ
อ่า
เพราะงั้นเลยเลือกที่จะเอาแบบยึดโครงสร้างม้าโยงขวา basic ก่อนเลยนะเขาเปิดขึ้นมาก็กินไปเลย
โครงสร้าง ใช่ครับก็กินไปเลยครับ
อ่ะตรงจุดนี้เขามี choice ในการกินประมาณสอง choice คือเอาเบี้ยกินกับเอาโคนกินเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งสอง choice นี้มันมีความแตกต่างอะไรกันไหม
อืมก็มีความแตกต่างนะครับก็คือถ้าเบี้ยกินกอก็ต้องรับอ่าปกตินะครับก็คือการการเบี้ยสูงหน้าม้าคือถ้าเบี้ยกินอย่างนี้เนี่ยอนาคตก็คือ จะไม่ดีก็คือสีสีแดงเนี่ยจะไม่สามารถเดินเบี้ยตัวนี้ได้เพราะว่าสีขาวจะได้เบี้ยสูงตรงนี้
เฮ้ย อ๋อเพราะงั้นมันทำให้ เม็ดของสีแดงขึ้นไม่ได้ด้วย
ใช่ครับไม่ได้ใช้งานทั้งเกม
ส อ๋อสอ๋อคือคือการกินการอะไรเงี้ยเราก็ต้องมองโครงสร้างหมากในอนาคตด้วยนะว่าเราจะเปิดไปทางไหนต้องใช้จินตนาการพอสมควรนะเนี่ย
ใช่ครับ พอสมควรครับต้องเดาเดาอนาคตล่วงหน้าเลยครับ
อืมจินตนาการสำคัญกว่าความรู้
อ่า แน่นอนครับผมไม่ใช่ครับพี่
ก็ไอน์สไตน์มันบอกไว้อะ
ไอน์สไตน์อ่าทีนี้อ่าเขากินด้วยโคนนะครับ
ด้วยโคนอ่ะฮะ
ครับผมก็ต้องเล่นเม็ดต่อยใช่ไหมครับ
นี่ฮะใช้เม็ดนะเรียบร้อย
ครับก็ต้องถอยนะ
โคนถอย ก็อันนี้ก็ตามหลักนะ
ครับเออจังหวะนี้สำคัญนะครับก็คือเราต้องรีบชิงนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเราเดินโคนช้าเนี่ยสมมติว่าเราไปเดินโคนอย่างเงี้ยเขาจะแทงนี่เลย
เขาแทง อ่า เออมันมันหมดมุมเล่นเลยนะ
หมดเลยครับไม่มีแต้มเล่นเลยครับ
คือมุมที่สร้างมานี่เรียบร้อยเลยนะแล้วแล้วเราก็ต้องอาจจะต้องเดินโคนอัดหรือเปล่าหรือต้อง
ใช่ครับก็ต้องโคนไปอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราถอยเม็ดเนี้ยบางทีโคนเขากลับมาตาเดิม
ต้อง อ่ามัน ใช่มันมันวุ่นวายเลยนะ
วุ่นวายครับกลายเป็นว่าเราเสียทีเดินนะครับเราไม่ได้เดินก่อน
อืม
อ่าเรากลับมาตอนนี้นะครับ
ครับกลับมาที่เดิมก่อน
อ่ะจังหวะนี้ผมก็เลือกเลือกที่เล่นอ่าเข้าทำเลย
เบี้ยสูง เบี้ยสูงเนาะ
ใช่ครับเป็นเบี้ยสูงเข้าไปเลย
เขาก็เดินถอยโคนลงมารับเลย
อ่าเข้าถอยคนไปรับนะครับ
ครับจุดนี้เพราะเขาเขาคงมองว่า ว่าโคนเนี่ยมันเริ่มไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหม
ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับต้องหมุนเข้ามาเล่นกลางกระดานนะผมก็เสริมโคนไปนะครับ
ก็เลยเอาเอาหมุนเข้ามา ครับ อืมแล้วแล้วการเสริมเนี่ยไอไอระหว่างโคนตำแหน่งเนี้ยกับไอตำแหน่งขวามือคอควายสองเนี่ย ทำไมทัพฟ้าเลือกที่จะเสริมโคนตรงนั้นก่อน
อ๋อเพราะว่าบางทีเนี่ยที่เราไม่เสริมโคนตัวนี้นะครับเพราะว่าบางทีเรามีเรือมาเล่นแต้มนี้ได้
อ๋อ
พอเรือมากดแต้มนี้แล้วมันโจมตีเข้ารุนแรงเพราะว่าเบี้ยตัวนี้เขามีจุดอ่อนมีปัญหาอยู่
แล้วและอีกอย่างก็คือว่ากลัวกลางกระดานไฟท์กันเสร็จเม็ดไปที่อื่นเบี้ยขาดด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับอนาคตเบี้ยขาดเลย
ก็โอเคก็เลยเดินดูเชิงไปก่อนเนาะ
อ่าทีนี้แดงกินนะครับ ก็กินกลับไม่มีอะไร
ครับแล้วแล้วกินข้าวด้วยป่ะ
กินข้าวด้วยก็ดีครับผมหิวมากตอนนี้แหม
<laughs>
ส่งมาอย่างเดียวเลย
อ่ะเขาเดินเบี้ยขึ้นมา
อ่าเขาเดินเบี้ยนะครับ
อันนี้มันก็เหมือนตอกย้ำว่าที่ที่แบบเม็ดเขาขึ้นไม่ได้แล้ว
ใช่ครับตอนนี้คือถ้าเราวิเคราะห์หมากตอนนี้นะครับก็คือสีขาวเนี่ยเป็นต่อแน่นอนนะครับเป็นต่อชัดเจน เลยก็คือจะอยู่สองจุดที่หลักๆนะครับก็คือเป็นเบี้ยค้ำสูงนะครับ
อืม เบี้ยค้ำสูงไหนไหนตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมอ่าเบี้ยค้ำสูง
อ่าตรงนี้นะฮะ เพราะว่าเม็ดเขาเนี่ยไม่ได้ใช้งานชัดเจนนะครับเม็ดตัวตรงคอควายเจ็ดนะครับ
ไม่ได้ใช้งาน ครับ
อันละสองก็คือเรามีสามารถมีทางเม็ดไปเล่นได้นะฮะ
อ๋อ
อ่านี่คือเป็นสองจุดที่เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเราเป็นต่อตอนนี้
ครับ โอเคนะ
อ่ะจังหวะนี้อ่าผมก็ต้องตัดสินใจก่อนว่าอนาคตเนี่ยสีแดงเขาจะเปิดเบี้ยมาตานี้แน่
ใช่ใช่ใช่
เพื่อเอาโคนตัวนี้มาใช้งานเพราะโคนเขาเนี่ยอยู่นอกกระดานผมต้องเล่นแต้มนี้ครับดักไว้ก่อนทีนึงครับ
ซึ่งพอถ้าเขาเปิดมาจริงเนี่ย เราก็จะได้ทำการกินซัดเข้าไปเลยใช่ไหม
กินซัดเข้าไปเลยครับเปิดตัวนี้พอเรากินซัดเนี่ยมันจ่อหงายถ้าเขาต้องมากินอย่างเดียว
อืม เพราะเพราะงั้นตาเดินนี้เนี่ยเขายังไม่เปิด เขาก็เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ครับ
เขาก็เลยตัดสินใจที่จะขยับม้าใช่ไหม
อ่าใช่ครับพอเราก็ต้องเดินมาขึ้นมา
อ่าพอเดินม้าขึ้นมาเสร็จเราก็
อันนี้ชัดเจนนะครับเรารู้เลยว่าเขาเดินม้าเนี่ยจุดประสงค์คือเราต้องลอยเบี้ยริมนะแล้วเม็ดเราเม็ดเราจะขาด
ใช่ใช่ใช่ เม็ดเราจะขาด
ใช่ผมก็กินทักทายไปก่อนนะเพราะผมจ่อหงาย
ทักทายไปก่อนนะ
ทีนี้เขาก็เบี้ยตัวนี้กินนะฮะเพราะว่าเอาตัวไหนกินนี้โดนโดนหงายนะครับผมก็เดินฟรีหนึ่งทีนะครับนี่เรียกว่าได้ทีเดินนะฮะ
โดนหงาย
เพราะว่าโคนเขาอยู่นอกด้วยโคนมาไม่ได้แล้วเรากดเม็ดเขาทีหนึ่งด้วย
อืม อธิบายเรื่องทีเดินหน่อย มันคืออะไร
ครับผม ทีเดินก็คือเหมือนว่าเราเดินปุ๊บแล้วเราได้เดินก่อนเงี้ยครับเดินปุ๊บเขาต้องแก้อะไรประมาณเนี้ยครับ
เช่น สมมุติเราเราเดินเรือแบบเงี้ย
ใช่ครับ
อ่ะเราเราได้เดินเรือหนึ่งตานะ
อ่าหนึ่งตาแล้ว
จากจากไอ้ตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งที่ไม่ได้ใช้มาในตำแหน่งเกมรบ
อ่าใช่ครับ
ซึ่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เม็ดเขา
ต้องแก้หนึ่งทีก่อนนะ
เราต้องแก้หนึ่งทีเช่น
อ่าเช่นเอาโคนกลับไปผูกเอาขุนมาผูกหรือเอาเรือตัวนี้มาผูกนะครับ
อ่า ซึ่งในเกมจริงเขาเดินในส่วนของเอาเรือมาผูก
อ่า ในเกมจริงเนี่ยเขาเดินเรือมาผูกนะครับ
อ่าพอเขาเดินเรือมาผูกเสร็จใช่ไหม
อ่าทีนี้ผมก็เดินโคนขึ้นไปเลย
ปั๊บ
ปุ๊บ
ไอเดียเป็นไง
ตามนี้เนี่ยชัดเจนเลยครับเพราะว่าหากเราไม่เดินโคนนะครับอาจจะมีม้ายกเข้ามาแต้มนี้ แล้วพออ่าสมมติอาจจะมีเป็นม้ายกแต้มนี้แล้วก็ม้าโดดเข้ามาอย่างนี้นะทำให้เราปวดหัวนะฮะ
อ๋อ
การเดินโคนเข้าไปตานี้เนี่ยเป็นการ ยึดตำแหน่งกลางกระดานหมดเลยคือสีแดงเนี่ยติดหมดเลยครับตัวต่ำหมดเลย
ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม แล้วมีอีกจุดประสงค์หนึ่งไหมที่เดินโคนขึ้นไป
จุดประสงค์ก็คือยึดแท่นนะครับและสองก็คือคอยจ่อจะกินเบี้ยตัวนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีขู่หงายแต้มนี้คือแต้มเล่นสีขาวเนี่ยเยอะมากครับ
เพราะงั้นมันเลยเป็นเหตุผลที่เขาเดินขุนขึ้นมากันโคนกินเบี้ยเนาะ
อ่าน่าจะกันหงายนะครับผมก็ต้องเล่นแต้มเดิมนะครับเพราะว่าไอเดียของผมก็คือต้องการกินและหงายนะครับเพื่อเข้าเข้าทำอย่างต่อเนื่องนะฮะ
อ่ะฮะ ใช่ใช่ โอ้โห เดินเรือมากด คือขุนไม่ต้องขึ้นเลยใช่ไหม
ขุนไม่ต้องขึ้นนะครับเพราะว่าเรือยังทำยังแรงอยู่ครับ
เขาเลยถอยม้าลงไป
อ่าเขาต้องถอยมาไปกันเหมือนเดิมนะครับกันหงาย
อ่า กันหงาย
ทีนี้ผมผมมองว่าเราอาจจะเดินเอาขุนไปเก็บก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าขุนเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเราเดินขุนไปเก็บเนี่ย เราจะเสียสองทีนะครับแต่ถ้าเราเลือกที่จะหมุนตำแหน่งเนี่ยเข้ามายึดเลยเนี่ยเราจะได้ตำแหน่งที่ไวขึ้นเพราะว่าสีแดงเนี่ยไม่มีตรงไหนที่ขึ้นมาจากตาเจ็ดได้เลยการถอยมามาแต้มนี้เป็นแต้มที่ดี
แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามก็เลือกที่จะเดินโคนอ่ะฮะ
อ่าก็เลิกเดินโคนนะ อ่าผมก็ไปยึดตำแหน่งนี้เพื่อโจมตีตรงนี้อย่างต่อเนื่องนะฮะ
อ๋อ บุกอย่างต่อเนื่อง
ใช่แล้วคนคนแดงเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นมาตานี้ได้นะว่าเรามีกินแต้มนี้แล้วมีไง หรือว่ากินตัวนี้ครับ
อืม ครับ เขาเลยตัดสินใจที่จะถอยลงไป
อ่าเขาก็ต้องถอย แดงก็รับอย่างเดียวนะ ทีนี้ผมก็คิดว่าขุนตรงตรงกลางเนี่ยผมว่าโอเคแล้วเพื่อให้เรือถึงกันด้วยนะ
อืม เขาก็เลือกที่จะถอยขุนหนีแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
อ่า สีแดงถอยขุนหนีนะ
อา แล้วจุดสำคัญนะครับ ที่เมื่อกี้เราคุยกันนี่ ตำแหน่งนี้เลย
อ่าตำแหน่งนี้ผมเดินเบี้ยขึ้นไปนะ
อะฮะ
ตำแหน่งนี้เนี่ยเพราะว่าการม้าเหมือนกันครับผมคือผมต้องการให้สีแดงเนี่ย
หมดตัวเดิน
หมดตัวเดินเลยคือใช้ไม่ได้สักตัวเลย แล้วอนาคตที่ผมกินตัวนี้ได้เนี่ยม้าเขาไม่สามารถโดดเข้ามาตอนนี้ได้
เขาก็เลย
อ่ะเขาก็เดินม้าขึ้น
อ่าเดิน เดินอะไรไม่ได้ แล้วก็เดินม้าขึ้นมา มันทำให้ทัพฟ้าเนี่ยได้โอกาส
อ่ะ จังหวะนี้ผมก็ได้เดินฟรีหนึ่งทีนะก็คือไปกินโคนครับเกาะโคนเข้าไว้
เกาะไว้ก่อน เกาะยังไง ทำท่าเกาะ
เกาะอย่างนี้นะก็ไม่ใช่ครับ
<laughs>
สมมุติว่า
อา
เนี่ยจังหวะนี้สำคัญนิดนึงนะคือเป็นการหลอกเขาด้วยหนึ่งทีนะก็คือ
เฮ้ย หลอกเลย
หลอกด้วยครับถ้าเกิดถ้าเอาขุนผูกเนี่ยเห็นไหมว่าไม่ว่าจะผูกตาไหนนะครับสองตานี้เห็นไหมว่ามันจะมาโดนเรือเราพอดี
อะฮะ อ๋อ จะมามาต้องเรือ
อ่า
ส สีขาวพอดี
ใช่ เดินเดินมาตั้งนี่เหมือนว่าถามเลยว่าจะผูกยังไงเนี่ย
อา จะทำยังไง ก็ก็เลือกมา
ใช่ อ่าเขาเลือกเรือผูกนะฮะ
เรือผูก อะฮะ
แต่ตอนนี้เขาพลาดนะฮะตอนนี้ไม่ดีนะ
ไม่ดีเลยใช่ไหม?
ไม่ดีแล้วถึงแพ้ได้เลยครับ
ยังไง แสดงให้ดูหน่อยสิ
อ๋อตอนนี้ผมเห็นแต้มก็คือบางทีเนี่ยเราก็แซกเข้าไปเลยกินเบี้ยเข้าไปเลย
ครับ เอาอะไรกินดีครับโคนกินใช่ไหม
โคนเลยครับ
ก็ง่าย ๆ เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเพราะเรากินเนี้ยเห็นว่าม้าเราไปจับตานี้ได้
อ๋อ
นี่คือจุดสำคัญเลยว่าชนะแต้มนี้นะ
ครับ อา ๆ อันนี้ อันนี้คือจุดพลิกของเกมที่แบบตอกย้ำเลยใช่ไหม?
ใช่ครับ
หลังจากนั้นเขาก็เลยใช้ม้ากินเบี้ยคว่ำ
อ่าเขากินตัวนี้นะครับเขาทิ้งเรือเลยฮะ
ใช่เขา เขาทิ้งเรือเลย
ผมก็กินเรือไปก่อนเพราะไม่มีอะไรนะครับ
อาก็
เพราะการกินม้าแต่ม้าเราขาดนะฮะ อ่าทีนี้เนี่ยเขาติดสองติดแล้วฮะ
อืม เป็นยังไงติด สอง ติดนี่นี่ศัพท์อะไรเนี่ย
ก็คือ ก็คือเม็ดเนี่ยแทงม้าอ่าหนึ่งที
อืมอา ๆ
แล้วก็ม้าตัวนี้จับโคนหนึ่งทีไง
อ๋อ นี่เขาเรียกว่า สอง ติด
อ่าสองติดนะครับ
อ่าต้องต้องบรรยายศัพท์ด้วย เพราะว่าคนดูทางบ้าน
อ่า
ไม่ มัน มันมีคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเยอะไงอันเนี้ยเขาก็เลยได้ความเข้าใจมากขึ้น
อืม ครับผม
ใช้ม้ารุก
อ่าเขาก็ต้องเขาเลือกที่จะหนีโคนหรือหนีม้าก็ได้นะครับ
อืม
ทีนี้เขาเลือกที่จะหนีม้านะครับกลายเป็นลุกทีหนึ่งปึ้ง
ปั้ง อาปั้งเข้าไป
โอ้อย่างนี้ก็ผมก็กินได้เลยนะครับ
เอาเรือกินใช่ไหม
กิน
อ้าว ทำไมต้องเอาเรือกินม้า
อ้าวเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปม้าผมกินลุกจนพอดีอืม
เห็นไหม ๆคุณผู้ชมทางบ้านก็ต้อง ต้องคิด ต้องคิดตามนะว่า ทำไมมันถึงเป็น เหตุการณ์มันถึงเป็นแบบนี้ได้ เอาม้ารุกเนี่ย ถ้าเราขยับขุนหนี เขาก็เดินโคนหนีปกติใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะงั้นเอาเรือฟาดไปเลย แล้วเราก็ได้กินโคนเขาฟรีด้วย
ใช่เขาก็ต้องบังคับกินนะครับเขากินเรือทีนี้ก็เอามากินโคน
ก็จบเกมรุกจน
ก็ลุกจนพอดีครับเป็นเกมที่ดี
รุกจน เป็นเกมที่ดี๊ดี
ส่งฝ่ายตรงข้ามไปคุยกับรากมะม่วงด้วยหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียน เผยแต้มลับเคล็ดวิชาสายม้าโยงขวาจากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีของสุดยอดเซียนนกกระจิบ มีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อน ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถยิง คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่ตรงหน้า หรือแอดไลน์แอดหมากรุกไทยได้นะครับ
ก็คือว่าหลักๆก็คือจะพูดถึง main idea ของการ เดินม้าโยงขวาสู้ม้าเทียมเนาะก็คือว่าตำแหน่งไอปูสามเบี้ยนี่เป็นจุดสำคัญเนาะ
จุดสำคัญมากเลยครับแต้มนี้
แล้วแล้วแล้วทัพฟ้ามองว่าตรงไหนที่ที่มันทำให้เกมมันสถานการณ์มันเริ่มไปในทางของสีขาวที่สีขาวดีขึ้น
อ๋อก็ต้องตอนนี้ยังสู้กันได้อยู่นะครับแต่ว่าเอ่อลองกินก่อนนะครับกินโคนกิน เม็ดจะ กินเบี้ย
อืม
ถอยโคนครับ
ครับ
ครับนี่นะครับตรงนี้ครับทำให้ทำให้ขาวเนี่ยเริ่มเริ่มเป็นต่อนะครับชัดเจนเลย
ตรงนี้เหรอ อืมเพราะขาวใช้เบี้ยกินเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเพราะเดิมแล้วเดี๋ยวถ้าไม่กินเนี่ยมันยังกันเม็ดขึ้นไปที่ตานั่นนะเอ่อ
เอ่อมันยังการเม็ดตำแหน่งนี้ได้อยู่ถูกป่ะ
ใช่ครับ
พอพอกินขึ้นมาเสร็จปุ๊บโล่ง
โล่งเลยครับ
ขวาโล่ง
เนี่ยแล้วทีนี้เนี่ยคือดำเนี่ยกินเบี้ยไม่ได้ด้วยนะถ้ากินเบี้ยเนี่ยเม็ดเราไปยืนตำแหน่ง center คือตำแหน่งกลางกระดานเนี่ยที่แข็งแกร่งมากบล็อกทั้งเม็ดทั้งโคนเลยนะครับ
อืม
อื มจุดนี้ก็คือจุดที่ผมคิดว่าขาวเป็นต่อ
ขาวเป็นต่อนะเขาก็เลยแทงขึ้นมาตรงนี้
ใช่ครับ
นี่ก็แทงขึ้นไปอีก
ครับ
ก็ อันเนี้ยนะที่เราพูดถึงทีเดินนะครับถ้าใครยังงงก็ลองย้อนกลับไปฟังดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด
ใช่ครับ
Subscribe ให้ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยนะครับและวันนี้ ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้และน้องทัพฟ้าก็ขอตัวชิ่งไปก่อนครับบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับ